ตัวที่ดึงให้เราโตอย่างมากในปีที่ผ่านมาก็คือคนละครึ่ง LINE MAN เนี่ยสามารถ adapt แอปตัวเองเนี่ยให้เข้ากับโครงการรัฐเนี่ยได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็เลยได้รับประโยชน์จากตรงนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้เราเติบโตได้ค่อนข้างไว
เทรนด์ของปีนี้นะผมว่าก็ยังเรียกว่ามีความฮิตในเชิงการกินส้มตำเป็นอาหารยอดนิยมค่อนข้างต่อเนื่องมานะอย่างแบบ popular มากๆนะครับมีหมวดดาวรุ่งที่เราเห็นเหมือนกันนะครับก็อย่างเช่น มาล่าอะไรอย่างนี้ก็เริ่มเริ่มมาสุกี้อะไรพวกนี้มี demand เข้าคิวนั้นเยอะขึ้นมีคนกินเยอะขึ้นรวมถึงรูปแบบใหม่ๆเช่นร้านที่พิเศษหน่อยโอกาสพิเศษที่ต้องจองโต๊ะหรือ chef's table พวกนี้ก็เริ่มมากขึ้นนะครับในปีนี้เหมือนเราก็คิดกันว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของตอนเปิดเมืองนิดนึงเนาะแล้วก็มีคนเปิดร้านใหม่ๆแบบนี้ออกมาด้วย
เทรนด์ที่เราเห็นนะครับใน LINE MAN เนี่ยก็คล้ายๆกันนะ คนที่สั่ง food delivery เยอะๆครับก็ยังคงเป็นส้มตำอยู่ แม้กระทั่งหมูกระทะ คนก็สั่งผ่าน food delivery เหมือนกัน บอกเคล็ดลับนิดนึงแล้วกันเนาะในแอปเราอะครับมันมี section หนึ่งที่เขียนว่า recommended categories นะครับตรงนี้เราดึงข้อมูลจำนวนการ search ของลูกค้าว่า search ร้านอาหารประเภทไหนเนี่ยเข้ามาแสดงผลก็จะเห็นว่าส้มตำอันดับหนึ่งเลยแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็น search ร้านอาหารประเภทอื่นๆนะครับโดยที่เราเรียงตามจำนวนการ search ในแต่ละพื้นที่และแต่ละช่วงเวลานะครับเช่นตอนเช้าเนี่ยตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นกาแฟอาหารเช้า แล้วก็ถ้าเกิดตอนเที่ยงก็เป็นมื้อหลักอาหารที่ชนะทุกมื้อก็ยังคงเป็นส้มตำอยู่นะในประเทศเราครับ จริงๆแล้วอันนึงที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นจุดแข็งของ LINE MAN นะครับก็คือว่า LINE MAN เนี่ยมี local dev team ทีมที่เป็น dev ผลิตแอปฟีเจอร์เนี่ยเราอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด เป็นจุดแข็งที่ทำให้เราได้เปรียบคู่แข่ง คู่แข่งหลักของเราเนี่ย dev team เขาจะอยู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถ localize ได้เร็วเท่าเรา ตัวที่มันสำคัญเลยเนี่ยแล้วเป็นตัวที่ดึงให้เราโตอย่างมากในปีที่ผ่านมาก็คือคนละครึ่ง LINE MAN เนี่ยสามารถ adapt แอปตัวเองเนี่ยให้เข้ากับโครงการรัฐเนี่ยได้เร็วที่สุดนะครับเราก็เลยได้รับประโยชน์จากตรงนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้เราเติบโตได้ค่อนข้างไว
ทีมงานทุกคนอยู่ในพื้นที่หมดแหละไม่ใช่แค่ dev อย่างเดียวนะทางผมเองแม้กระทั่งทีมที่ดูแลฝั่งร้านค้าฝั่งไรเดอร์ก็อยู่ในพื้นที่หมดเราค่อนข้างทราบว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นเราพร้อมที่จะ take action ทันทีพรุ่งนี้เลยก็ย้ายกันย้ายตัวกันอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ค่อนข้างใกล้ชิดกับผู้บริโภคเราเนาะไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามก็เชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีความได้เปรียบอยู่เสมอนะครับถ้าเราเข้ามาดูแอปเราเนี่ยร้านใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับจะเจอร้านใหม่ๆตลอดเลยนะครับก็เชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ของการที่อยู่ใกล้ชิดพื้นที่จริงแล้วก็เข้าใจมันจริงๆพร้อมที่จะปรับตัวว่าทำอะไรที่ที่สุดเพื่อพรุ่งนี้นะครับ ผมว่าจริงร้านอาหารก็มันเป็นธุรกิจบริการเนาะเออมันเป็นเรียกว่ากึ่งบริการแล้วกันมันส่งไปเสร็จแล้วถึงผู้ผู้บริโภคเนี่ยมันยังหน้าตาดูดีอร่อยไหมรวมถึงถ้าเกิดปัจจุบันมีระบบเรตติ้งรีวิวที่เราเน้นกันมากๆนะคุณ open กับการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าคุณไหมรีวิวหรือ feedback จริงมันเป็นเป็นของขวัญเนาะคือคนที่เขียนให้เราเนี่ยอยู่ดีเขาจะเขียนทำไมถ้าเกิดเขาไม่อยากให้เราเราเราทราบแล้วแบบปรับปรุงถ้าร้านรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นของขวัญที่ลูกค้ามอบให้อะเราเชื่อว่าก็ทำงานด้วยกันเงี้ย ดีเองแน่นอนนะครับ LINE MAN Wongnai User Choice เรามองว่าดีต่อสองฝั่งเลยนะครับ กับร้านค้าเองคือเป็นรางวัลของความภูมิใจจริงๆอ่ะเออผมคิดอยู่นะห้าร้อยล้านจากหนึ่งล้านล้านเนี่ยมันทำยังไงผมทำร้านอาหารยังคงทำไม่ได้หรอกมันโหยากมากเลย ได้มาก็อยากให้ให้ภูมิใจ นอกจากภูมิใจผมว่ามีจะมีลูกค้าใหม่ๆจากแพลตฟอร์มเราเนี่ยตามไปลองใช้บริการกันว่าเฮ้ยโอ้ปีนี้มาใหม่ห้าร้อยล้านนะครับไหนลองไปดูหน่อยซิว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างธุรกิจได้ลูกค้าไปด้วยฝั่ง user เราเองก็แน่นอนคือสิ่งที่เขียนกันมาทั้งปีรีวิวมาทั้งปี ปีนี้เริ่มออกดอกออกผลและไม่ใช่แค่เป็น feedback ให้ร้าน แต่ผลของ research ปีนี้ร้านไหนคือฮิตสุดอ่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการให้ข้อมูลตรงนั้นก็อยากให้ user ภูมิใจแล้วก็รับไปใช้เป็นประโยชน์ด้วยมันมีรางวัลออกมาแล้วนะครับก็น่าจะไปทานกันได้อร่อยและสนุก
คือเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่รู้จะกินอะไรผมแนะนำเลยว่าไปกินร้าน User Choice ของเราเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ